ความลับแตก กันขีดกลางโดม เคยยืนเมารุ่นน้องคนนี้หลังเวที เหตุเอเย่งแฟนคลับ สนิทกันสุดๆสำหรับสองหนุ่ม ตั้ม วรวุฒิ โพยิ้ม กับโดม จารุวัฒน์ เชี่ยวอาราม จากเวทีเดอะสตาร์ แต่ก่อนหน้านี้ที่ทั้งคู่จะสนิทกันบอกเลยว่า หนุ่มโดมก็เคยไม่ชอบหน้า ตั้ม มาก่อน ล่าสุดทั้งคู่ได้ออกมาเปิดใจว่า โดม มันไม่ได้เป็นเชิงเห็นหน้าปุ๊บปอไม่ชอบปั๊บ คือเรายืนเมาหลังเวทีกับพี่กันณภัทรพี่เขาเปิดมาคุยกับเราก่อนถือว่าเป็นการรับน้อง เราตั้งกำเอเพลงไว้ก่อนถ้าน้องผ่านมาได้เราก็เอเคงต้อนรับ ที่สำคัญตั้มเอเย่งแฟนคลับเราไปไง โดมเดอะสตาร์แป๊บตั้มเดอะสตาร์ก็เป็นความรู้สึกว่าไอเด็กนี่มันอะไรวะ มันมาจากไหนกันวะตอนนั้นพี่กันเขากระซิบเราว่ามันดูไม่ค่อยเนาะไม่ได้พูดจังหวัดจันทบุรีประโยคนะ แต่มันรู้กัน ตั้ม จริงๆก็ไม่รู้เลย แต่พอรู้แล้วก็ไม่ได้อะไร เวลาเจออะไรที่ดีกว่า ใหม่กว่า เพื่อกอฟอดกอกว่า ย่อมจะมีความระแวง ความกลัว ความอิจฉาเข้าครอบงำ เราไม่ได้รู้สึกแปลกใจที่เราต้องเจอกับผู้คนแบบนี้ในวงการบันเทิง